เรามาดูฟอร์มการชกของทั้งคู่กันนะครับ ศิวราชนี่ก็มีแพ้คะแนนเพชรดำชอพิชิตแพ้คะแนนหยกนาทีสอก้องเกียรติแล้วก็ชนะน็อก ยก2มังกรหยกเทศบาลเขาบางแกกนะครับ รูปร่างได้สูงได้ลอยนะครับศิวราช มวยขวากับขวานะครับเดินขยับเข้าไปหามีลูกถีบโอ้โห เอาละครับเริ่มจะออกอาวุธกัน แรงๆตั้งแต่ยกแรกเลยแล้วครับมวยคู่นี้ ขยับไปเรื่อยนะครับ ศิวราชเคยชนะมาแล้วดูว่าจะมั่นอกมั่นใจแล้วครับ มาดูว่าเก่งชุมแพ ยังไม่รีบร้อนนะครับมวยขวาเตี้ยกว่าหน่อยเริ่มจะเจาะยางบ้างแล้วครับ
3 นาทีครับมวย เปิดหัวคู่แรกครับประเภท100 ปอนด์100 วิชาครับวันนี้กำหนดไว้ที่109 ปอนด์ครับ อย่างที่บอกพี่นัทบอกว่าซัดกันมาบ้านนอกคู่นี้สนุกมากครับ ฝ่ายแดงชนะมาวันนี้มาดู ครับแข้งขวาเตะนำไปก่อนครับศิวราช รุ่นน้องแหละครับ19 ปีจากจังหวัดเลยครับ ขณะที่น้ำเงินครับเก่งชุมแพ21 ปีจากขอนแก่น
เอาละครับเปิดเกมกันแบบนี้นะครับโอกาสนับน็อกจะมีให้เห็นหรือเปล่านะครับ จับตาดูดีๆนะครับศิวราชนั้นได้ใหญ่แล้วก็เปิดเกมตั้งแต่ยกแรกดู
โอ้ยเจาะยาง
โอ้โหลูกเตะเจาะยางออกแต่ละเม็ดนั้นก็แรงๆทั้งนั้นเลยครับ
สงสัยไม่อยากได้ยินเสียงระฆังครับย้ำครับเอาทำท่าไม่ดีด้วยครับเก่งชุมแพยังไงครับยางรั่วยางซึมหรือเปล่าพยายามสับหน้าขาเจาะยางคือแต่ว่าโดนเอียงไปแล้วเอียงไปแล้วครับ
นี่แหละครับโอ้
เรียบร้อยแล้วครับต้องนับครับโอ้โห ยกแรกยกเดียวหรือเปล่า
กรรมการต้องนับเลยนะครับเพราะว่าเปิดเกมกันแบบนี้นะครับตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับศิวราช
โอ้ย แม้แต่ว่ายังเก็บอาการได้ดีนะ
มาดูกันนะครับเหลืออีก1 นาที
1 นาที
14 วินาทีนะครับให้กับศิวราชนี่
ย้ำเข้ามาโอ้ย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 เอายังบวกมาอยู่
ได้เช็คบินไหวไม่ไหวไหวไม่ไหว เอาละครับ
ยังบวกมาอยู่อุ้ยโดนศอกเข้าไปสิ
โอ้จะย้ำหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูครับ
ชนะมา2ใช่ไหมครับบังลี
ชนะมาแล้ว2 ครั้งนะครับโอ้
ประมาณ 2 ครั้งครับ
แดงชนะมา 2 ครั้งนะครับไม่ใช่ครั้งเดียว
โหเตะเจาะยาง ดูว่า
นี่ครั้งที่ 3นะครับ
แฮตทริกไหม
จะรอดหรือเปล่านะครับเจาะเข้าไปแต่ว่ายังมีหมัดขวานี่คอยบวกอยู่ตลอดนะครับเก่งชุมแพ
โอ้ย โอ้ยฮิรันม้วนแผ่นดินโคตรสวย
โอ้โห ศอกกลับก็มาแล้วละครับได้นับแล้วแต่ไม่กดดันนะครับ
โอ้โห โอ้ดูดิ
โชว์
โอ้ย
เอาไม่ไหวแล้ว
แหละโชว์แหละ
โอ้ยโอ้
อาจารย์ละพินพอแล้ว
ย ยุติการชกเลยนะครับเพียงยกแรกเท่านั้นครับ
จบเกมครับยกแรกยกเดียว2 นาที 23 วินาทีครับศิวราช วรินธิดาครับไปเจาะยางเอาชนะน็อกไปยกแรกเท่านั้นครับย้ำแค้นทำแฮตทริกไปเลยครับคว้าชัยชนะไฟที่2ติดต่อกันแล้วก็น็อกไฟที่2ติดต่อกันครับแม่รอเลยครับเด็กจากเมืองเลยครับ
นี่แหละครับบอกแล้วจับตาดูดีๆนะครับคู่นี้เพราะออกอาวุธกันตั้งแต่ต้นยกเลยแล้วก็เล่นกันหนักๆทั้งนั้นในที่สุดก็เรียบร้อยนะครับเพียงยกแรกเท่านั้น เป็นทางศิวราช วรินธิดานะครับย้ำแค้นได้อีกครั้งนะครับเป็นครั้งที่3แล้วก็เป็นฝ่ายชนะน็อกเพียงยกแรกเท่านั้น ดูนะครับโอ้โหลูกเตะเจาะยาง เจ็บแล้วครับ ชุดแรกนี่เนื้อแต่ว่าเก่งชุมแพก็พยายามจะมีหมัดนี่คอยบวกแต่มันต้านไม่อยู่แล้วครับ เรียกว่ามีตำหนิไปแล้วมาชุดนี้นี่กรรมการตัดสินใจยุติการชกเลยครับ